ผมเดินทางไปประเทศ Bangladesh เนี่ยนะครับ แล้วก็นั่งรถนะฮะ จากกรุงธากาเมืองหลวงเนี่ยไปยังจิตตะกอง เรียกว่าถึงเมืองใดตำบลไหนน่าสนใจฮะผมก็จะจอดลง แล้วก็มีหลายแห่งที่น่าสนใจครับ แห่งหนึ่งเนี่ยเป็นชุมชนที่ชาวฮินดูเนี่ยจะมาเที่ยวปีนึงนะเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนคน เป็นทางแคบๆเนี่ยนะ ผู้คนจะมาฉลองกันนะครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะฮะแล้วก็
ครับ
สองข้างทางก็จะมีเป็นพวก รูปปั้นต่างๆของทางศาสนาฮินดู
ใช่ครับใช่ฮะ
แต่คนนี้เนี่ยเป็นมุสลิมแน่เลยนะใส่เสื้ออย่างนี้
เอ่อใช่ใช่ฮะสีดำนี่ใช่
มุสลิมแสดงว่า อยู่ด้วยกันเลยนะครับ
เขาอยู่ด้วยกันฮะเขาอยู่ด้วยกันเขา harmonize มากฮะกลมกลืนกันมาก
ฮินดู แล้วก็
ไม่มีการแบ่งแยกไม่มีอะไร
แล้วก็มีคนพุทธด้วยใช่ไหมฮะ
เอ่อมีฮะพุทธก็มีฮะ
อืมเขาก็ทำมาหากินจากแม่น้ำเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ชุมชนเนี่ยมันจะตั้งริมแม่น้ำ
ใช่
แต่บ้านคนนั้นยกให้สูงขึ้นขนาดนี้
ใช่ฮะ
เขาว่าเวลา จะมีพวกฮินดูมาที่นี่บ่อยใช่ไหมฮะแต่ละปี
เออปีละครั้งฮะก็จะมาเออมันจะมีวันพิธีนะฮะ
ครับ
ช่วงระหว่างเดือนมีนามีนาแต่ว่ามันเขาจะใช้แบบคล้ายๆเป็นเอ่อเอ่อจันทรคติอะไรเงี้ยนะคือคือใช้ดูจากเอ่อเอ่อพระจันทร์
อ๋อ ครับ พระพระจันทร์ดวงจันทร์
เสร็จแล้วก็จะมารวมกันที่นี่ประมาณ เอ่อเป็นเป็นเป็นแสนฮะเป็นเอ่อแค่นี้นะฮะแค่เล็กๆเนี่ยที่มาเนี่ยที่ถนนเนี่ย
แล้วฮะ
มากันเป็นแสนแสนกว่าอาจจะบางทีถึง สามสี่แสนคน
คนฮินดูในประเทศบังกลา
คือคนฮินดูที่อยู่ใน Bangladesh อันนั้นไม่ความว่าไม่หมดนะหมายความว่ายังยังมีมาอีกเยอะเยอะแยะแต่ว่าเนื่องจากว่าที่มันแคบ
Bangladesh ครับ อืม
นะเขาจะมากันเห็นบอกว่าบางปีเนี่ยเคยมากันถึงห้าแสน
โอ้โห
แล้วเฉพาะตำรวจรักษาความปลอดภัยเนี่ยต้องใช้กันถึงเกือบหมื่นคน หกเจ็ดพันคนนะนะอย่างในนี้ที่มันมีเป็นที่
โอ้ โอ้ อ๋อแต่ละบ้านเขาก็จะมีครอบหมดเลยนะฮะ
เขาครอบเอาไว้เนี่ย ครับแต่ว่า
ดังนั้นพอเวลาพิธีก็คงยกออกมั้งฮะ
เขายกออกฮะยกออก
อ๋อคงจะรื้อออกในพิธี
ยกออก อ่ะอันนี้ก็จะครอบเอาไว้อยู่ นะ
ทั้งสองข้างทางหมดเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็จะมีบางจุดนะฮะจุดที่เป็นท่าน้ำที่ที่ให้ไป เอ่อเอ่ออาบไปอะไรต่ออะไรนะฮะเพราะว่าถือว่าถ้ามาได้อาบน้ำ ก็จะ เอาความที่มันไม่ดีให้คนไม่สบายอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าเอาโรคภัยแค่เจ็บทิ้งไป แล้วก็รับแต่สิ่งที่ดีๆเข้าไว้
ครับ
นะ ก็เหมือนเหมือนปีใหม่หรือเหมือนกุจีอะไรเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
เราก็จะไป กราบไหว้พระหรือไปทำพิธีอะไรเพื่อเพื่อเป็นมงคลกับตัวเองมงคลกับครอบครัวชีวิตนะ
เป็นเป็นความเชื่อเชื่อทางศาสนานะ
ครับครับ
เราไปเดินดูนู้นกันไหมครับท่านนะ
เนี่ยฮะครับเชิญ
บางแห่งก็เป็นโรงเรียนนะครับแล้วผมก็ได้เก็บภาพโรงเรียนในชนบทของประเทศ Bangladesh นั้นมาฝากท่านผู้ชมครับ
আমার সোনার বাংলা, আমি তোমায় ভালোবাসি। আমার সোনার বাংলা, আমি চিরদিন তোমার আকাশ, তোমার বাতাস আমার প্রাণে, ওমায় আমার প্রাণে বাজায় বাঁশি সোনার বাংলা, আমি তোমায় ভালোবাসি।
ที่โรงเรียนแบบแห่งนี้นะครับ ท่านผู้ชมฮะ รอบๆเนี่ยนะครับจะเป็นชุมชนของคนที่นับถือศาสนาแบบอิสลามฮะแล้วก็นักเรียนโรงเรียนแห่งนี้นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะจะเป็นแบบมุสลิมนะครับเป็นนักเรียนมุสลิมทั้งนักเรียนหญิงและก็นักเรียนชายฮะแต่ปรากฏว่าครูใหญ่นี่นะครับเป็นฮินดูเราเห็นว่าท่านรองครูใหญ่นะฮะหรือว่าผู้ช่วยครูใหญ่ที่เห็นนี่นะครับก็เป็นแบบฮินดูแล้วก็ที่เหลือก็เป็นครูแบบมุสลิม ก็เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแบบพอสมควรนะครับแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศของโรงเรียนในชนบทในประเทศ Bangladesh ครับ Thank you very much. Thank you. เห็นภาพนี้ในประเทศ Bangladesh แล้วก็นึกถึงว่าผมเมื่อตอนเด็กๆนะเมื่อตอนเด็กๆนี่นะครับพวกผมจะออกไปตระเวนตามท้องไร่ท้องนานี่นะครับแล้วก็หาหนองน้ำแล้วก็จะวิทน้ำออกเมื่อได้น้ำออกแล้วเนี่ยนะครับก็จะเหลือปลาอย่างนี้เลยครับ เราก็จับปลาเอาไปรับประทานกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับเด็กรุ่นปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะอายุสองขวบสามขวบห้าขวบสิบขวบเนี่ยนะไม่มีใครจะออกไปหาปลาวิทน้ำออกจากบ่อในลักษณะนี้แล้วนี่นะครับ Bangladesh เนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้าที่ผมมาเยือน ในครั้งนี้เนี่ยนะครับผมก็สามารถจะเห็นชีวิตผมเมื่อย้อนหลังไปเมื่อตอนเด็กๆใน ประเทศไทยครับ คุณมิ่งพันธ์ฮะ
ครับ
นี่เป็นโรงเรียนชั้นประถม
ครับ
ในประเทศ Bangladesh นะฮะ ไกลเหลือเกินนะครับอยู่ตามชนบทนะ
ไกล ครับ
แต่นักเรียนเนี่ยยังมีรองเท้าใส่
ครับ
ไม่เหมือนผมเมื่อตอนเด็กๆนะครับไม่มีรองเท้าใส่ แล้วก็รอบๆโรงเรียนเนี่ยนะครับยังมีคนมาวิทน้ำออกแล้วก็จับปลา
ใช่ใช่
ย้อนหลังภาพเมื่อประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วในชนบทของไทยเรา นี่แสดงว่าประเทศ Bangladesh เนี่ยย้อนหลังเราประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ปีเหมือนกันนะครับเราดูจากภาพต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
แต่อย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือว่าโรงเรียนแห่งนี้นะครับ
ครับ
ดันมี SWOT and Analysis
ครับ
นี่เป็นห้องของครูใหญ่
ครับ
เออ
คือคืออย่างนี้นะคือเอ่อผมเรียนตรงๆว่าที่นี่เขาสนใจ เรื่องการที่จะสร้างความก้าวหน้า
ครับ
เราจะเห็นว่าไอ้ SWOT analysis เนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าแต่ทางบ้านเราเนี่ยได้เอามาใช้หรือเปล่าในภาคศึกษา
ครับ
นะฮะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเวลาเขามีอะไรใหม่มาเนี่ยเขาก็พยายามป้อนเข้ามา ซึ่งซึ่งผมเองก็บอกตรงว่าถ้ามา มาที่นี่แล้วเนี่ยในเรื่องของไอ้ภาค การศึกษาของเขาเนี่ยหรือว่าทางด้าน สัปดาห์หนังสืออะไรพวกนี้โอ้คนจะแน่นมาก เราเราก็เคยจัดนะฮะเราก็มีนะปีหลายครั้งแต่ที่นี่นะต้องเข้าคิวเข้าไปดูเข้าไปซื้อนะ แล้วก็อย่าง SWOT analysis เนี่ยบอกตรงว่าอันนี้ก็คือทุกคนก็รู้อยู่แล้ว S ก็เอามาจาก strength นะครับก็คือ
ความแข็ง
เอ่อความ
จุดจุดแข็ง
จุดเด่นนะฮะจุดแข็งเอ่อนะฮะเอ่อ W นี่ก็คือ weakness นะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนที่จะต้องแก้ไขนะครับ แล้วก็ O นี่ก็คือ opportunity ก็คือโอกาสนะฮะที่จะทำไงกับมันแล้วก็
Opportunities
threat ก็คือเอ่อไอ้พวกอุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆที่จะต้องแก้ไขคือถ้าเกิดโรงเรียนขนาดชั้นประถมอย่างนี้แล้วก็ครูใหญ่สามารถเอา SWOT analysis เนี่ยมาใช้นะฮะเพื่อที่จะปรับปรุงโรงเรียนเนี่ยผมเชื่อว่าโรงเรียนนี้ต่อไปจะเป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานสูงขึ้นแล้วก็ผลที่ได้ก็คือนักเรียนที่มาเรียนที่นี่เขาจะได้ตามไป นะฮะก็จะได้ผลประโยชน์มันจะตกอยู่ที่นักเรียนนั้นเพราะเมื่อครูเนี่ยเข้าใจแล้วสามารถที่จะเอาข้อดีข้อเสียข้อเด่นข้อด้อยนะฮะมาปรับปรุงโอกาสที่จะทำได้เนี่ยอันนี้ก็จะทำให้
ครับ
องค์กรนั้นเนี่ยโตขึ้น นะฮะ
น่าสนใจมากเลยนะ
ครับครับ
ท่านผู้ชมครับด้วยสำนึกดีสังคมดี รายการเปิดเลนส์ส่องโลกนั้นจึงนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับประเทศ Bangladesh นั้น จะได้รับใช้ท่านผู้ชมครับ ในโอกาสที่ท่านผู้ชมจะไปเยือนประเทศ Bangladesh ไม่ว่าจะไปเยือนในฐานะเป็นนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะไปเยือนในฐานะติดต่อสัมพันธ์ข้าราชการอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ หรือไม่ว่าจะไปเยือนในฐานะที่เป็นนักลงทุนไปทำมาค้าขาย คิดว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับจะใช้ประโยชน์ได้ทั้งสิ้นนะ ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน ลาไปก่อนครับสวัสดีครับลาไปแล้วนะครับ